สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปูพระเครื่อง วันนี้นะครับเรื่องราวเกิดขึ้นที่วัดบางพระจังหวัดนครปฐมนะครับ ผมจะพาทุกท่านมาพบกับเกจิคณาจารย์จอมขมังเวทด้านการสักยันต์นะครับ พระอุดมประชานาถหรือหลวงพ่อเปิ่นทิตคุโนนะครับ เป็นพระเกจิอาจารย์นะครับ ที่โด่งดังมากนะครับเกี่ยวกับการสักยันต์นะครับผมอยู่ที่จังหวัดนครปฐมนะครับ ผมนะครับปูพระเครื่องเป็นลูกศิษย์คนหนึ่งนะครับ และเดินทางนะครับมาพิธีไหว้ครูเป็นประจำนะครับผมจะมาก่อนวันพิธี1วันนะครับจะมาถึงตอนกลางคืนแล้วก็พักผ่อนที่วัดเลยครับ เพื่อจะรอตอนเช้านะครับผมพิธีการใหญ่นะครับพิธีการไหว้ครูนะครับที่เหล่าบรรดาศิษย์สานุศิษย์นะครับทั่วสารทิศจะมารวมตัวกันนะครับผมในเดือนมีนานะครับ แต่ตอนเช้านะครับก็ จะไปทำการไหว้สรีระของหลวงพ่อนะครับที่อยู่ที่กุฏินะครับตรงฝั่งชายน้ำนะครับผม แล้วก็ จะเริ่มพิธีการตั้งแต่เช้าเนี่ยเป็นต้นไปนะครับผมก็จะมากราบก่อนแล้วก็ตรงนี้เป็นปรามพิธีซึ่งสมัยก่อนนะครับยังไม่มี ศาลาคลุมข้างบนนะครับผมแล้วต่อมาก็ปีต่อๆมาก็ได้มีศาลาทำเป็นฉัตรขึ้นไปอย่างเงี้ยครับ คลุมตรงหลวงพ่อนะครับแล้ว ขณะนี้นะครับตั้งแต่เช้าขึ้นไปนะครับผม ตั้งแต่9โมงเริ่มพิธี8โมงเนี่ยคนจะแน่นเลย แน่นไปหมดเนี่ยครับ โหแบบลำพังที่ยืนยังแทบจะไม่มีนะครับผม ลูกศิษย์ลูกหาเยอะมากนะครับแล้วก็ ผมนะครับได้ทำการสักนะครับที่นี่นะครับ เมื่อหลายสิบปีเป็น10ปีแล้วนะครับผมอันนี้เป็นยันแรกนะครับที่ขึ้นคอนะครับก็คือยัน9ยอดนะครับกับยันสาริกานะครับผมก็โชคดีนะครับได้สักจากที่วัดนี้นะครับแล้วก็หลวงพ่อเปิ่นนะครับได้แปะทองและก็เป่าให้ส่วนอันนี้เป็นรูปพ่อปู่ฤาษีกาลโกฏนะครับเป็นรูปที่ ปูพระเครื่องเนี่ยขอมาหลายปีมากนะครับกว่าจะได้นะครับเพราะว่าทั้งแผ่นหลังของปูพระเครื่องเนี่ยจะมียันอยู่แค่3ก็คือว่า9ยอดสาริกาแล้วก็พ่อปู่นะครับ คือตั้งใจแบบนี้จริงๆนะครับเพียรไปหลายปีนะครับไม่ต่ำกว่า5ปีนะครับกว่าจะได้แบบนี้มานะครับ แล้วก็หลวงพ่อก็ได้ทำการแปะทองเป่าลงรักปลุกให้อย่างดีนะครับแล้วก็แปะหน้าผากเจิมลิ้นสาริกาที่ลิ้นให้กับปูพระเครื่องด้วยนะครับผม จากวันนั้นมาถึงวันนี้นะครับก็ยังมีความภูมิใจนะครับแล้วก็ยังยึดมั่นถือมั่นศรัทธาในตัวพระเดชพระคุณของหลวงพ่อเปิ่นนะครับ พระอุดมประชานาถหรือหลวงพ่อเปิ่นทิตะคุโนนะครับแห่งวัดบางพระนะครับผม หลวงพ่อเปิ่นนะครับท่านเกิดวันที่ 12 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2466 นะครับ ปีกุล และหลวงพ่อนะครับก็ได้มรณภาพนะครับในวันที่ 30 มิถุนายน 2545 นะครับสิริอายุของหลวงพ่อ 79 ปีนะครับพรรษาที่ 54 นะครับผม และในวันนี้นะครับปูพระเครื่องนะครับ จะได้หยิบเหรียญ1เหรียญนะครับขึ้นมานะครับเพื่อให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับเป็นเหรียญที่หลวงพ่อเปิ่นนะครับผมได้ไปเป็นเจ้าวาดนะครับอยู่ที่วัด โคกขมเมานะครับอันนี้เป็นเหรียญรุ่นแรกเลยนะครับที่หลวงพ่อสร้างนะครับ ด้านหน้าและด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับของปูพระเครื่อง ได้เลี่ยมทองเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมถนนราคานะครับผมเปิดไว้ที่ 25,000 บาทนะครับผม และสำหรับเพื่อนๆนะครับที่อยากได้พระหลักร้อยพุทธคุณหลักล้านนะครับปูพระเครื่องนะครับก็นำเสนอพระผงนะครับชนะมาร รุ่นนี้นะครับของปูพระเครื่องทำปี 37 เนาะเป็นรุ่นที่ทันหลวงพ่อด้วยนะครับผมเพราะหลวงพ่อมรณะปี 45 นะครับผมตอนที่ปูพระเครื่องได้มารุ่นนี้นะครับตอนนั้นได้มาในราคาที่ 500 บาทนะครับ ถือว่าเป็นพระที่ไม่แพงนะครับแท้และยังทันหลวงพ่อนี่พุทธคุณเปี่ยมล้นจริงๆนะครับผม และนี่คือวัตถุมงคลของหลวงพ่อเปิ่นที่ผมนำมาให้เพื่อนๆได้ชมกันในวันนี้นะครับ รวมไปถึงรอยสักอันทรงคุณค่านะครับผมที่ผมเคารพกราบไหว้ยึดถือปฏิบัติมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ และท้ายเรื่องตอนจบของรายการในวันนี้นะครับ ผมปูพระเครื่องขออาราธนาคุณพระเดชพระคุณของหลวงพ่อเปิ่นทิตคุโนนะครับแห่งวัดบางพระปกปักรักษาคุ้มครองเพื่อนๆทุกท่านนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยจากพยันตรายทั้งปวงนะครับ ให้มีโชคมีลาภสมปรารถนาทุกๆท่านนะครับแล้วพบกันใหม่ในเรื่องราวครั้งหน้ากับปูพระเครื่องครับ